เชิญพี่ท็อปเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายจิระเจตบัณฑิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อท็อปนะครับผมมาจากสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ นะครับกลุ่มของผมนะครับผมไม่ได้มาเป็นเนื้อเรื่องครับแต่จะแยกออกมาเป็นองค์ประกอบ3องค์ประกอบหลักๆด้วยกันนะครับที่ทำให้ เป็นสารตั้งต้นใช้คำว่าเป็นสารตั้งต้นนะครับผมโดย ข้อแรกนะครับผมเราจะมองไปที่สื่อก่อนนะครับผม โดยเนื้อหาเนี่ยนะครับผม ได้มีการเขียนไว้ว่าสื่อเนี่ยนะครับผมประกาศออกมาว่าคนข้ามเพศเนี่ยเป็นพาหะนำโรค กระเทยเนี่ยนำไปสู่พาหะนำโรคอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมใช่แต่ว่า ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับถ้าเรานำเสนอสื่อเนี่ยนะครับไปในทางที่ผิดหรือว่า จะพูดยังไงดี ประมาณแบบว่าเรานำเสนอสื่อครับแต่ว่าเราใช้คำไม่ถูกต้องใช้คำที่ผิด มันก็จะส่งผลไปอยู่ในข้อที่2ครับก็คือเกิดค่านิยมของสังคมครับผมทำให้สังคมเนี่ยนะครับมีภาพจำว่า บุคคลเหล่านี้นะครับผม เป็นพาหะนำโรคนะครับผมและทำให้เกิดการตีกรอบทางเพศนะครับซึ่งส่งผลต่อการเลือกปฏิบัติเป็นอย่างมากนะครับผมและสุดท้ายครับผมเป็นอาชีพ นะครับผมแน่นอนเป็นอาชีพที่ส่งผล นะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของกฎหมายครับผม ใช่ฮะกฎหมายที่ยังไม่รองรับในด้านของการทำงานของ ในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมคนใน เนื้อเรื่องนะครับเป็นชาว ต่างเขาเรียกว่าไงเป็นชาว ต่างชาตินะครับผมที่เข้ามาทำงานในไทยและ เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยยังไม่รองรับการเข้ามาของชาวต่างชาตินะครับผม ทำให้ต้อง หันไปทำอาชีพที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอาชีพสีเทาแล้วกันนะครับผมใช่ แล้วก็กฎหมายก็ยังไม่ได้คุ้มครอง บุคคลที่เขาเรียกว่าขายบริการแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ
โอเคสองเรื่องนะครับ ที่เป็นสาร